Please do not get in my way. You cannot drive in my lane.
โอ้ย
Ties are turning to pain.
มันมาแล้วครับ
เฮ้ย
มันเริ่มย้อนมาหาตัวแล้วครับระวังนะครับ
เป็นยังไงบ้างอะ
แตกเลย
แตกเหมือนโดนศอกเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ผมใส่ก่อนดีกว่างั้น โอ้โห ต้องใส่หมวกกันน็อกครับท่านผู้ชม
I just been bringing the fire. Been bringing the fire.
อันนี้คือไขมันปลา อันนี้เป็นตับ อันนี้เราขายเป็นเศษซาก1ตัวมี1ชิ้นเท่านั้นเอง มันจะ
หนึ่งตัวหนึ่งชิ้น
ใช่1 กิโลก็ประมาณ
โล
10,000 บาท
ครับ
อย่างต่ำถ้าเป็นปลาเนื้อก็ประมาณ8ตันกว่า
แสดงว่าเราต้องจับปลา8 ตัน
ใช่ส่วนหนึ่งที่ส่งออกไปที่ประเทศสิงคโปร์ ฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงปลากระพงยักษ์มากที่สุดในประเทศไทย
ตัวแทนประกันภัย ปณิธิลีลาบัณฑิต ดูแลรถดูแลคุณ
ฟังนะครับมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ว
กระพงยะมาแล้วพงยักษ์
กระพงยะกระพงยะ
พงยักษ์
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยครับวันนี้เราอยู่ที่เขาผ่องฟาร์มจังหวัดฉะเชิงเทราครับตรงนี้คือบ่อปลากระพงยักษ์บ่อเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยตัว เราจะจับมันวันนี้แล้วนำไปแปรรูปที่สำคัญคือทุกส่วนของปลาใช้ได้หมดเลยสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับพี่
ผมชื่อทวนครับ
พี่ทวนคงควรคอยพูดสิ
คงคุ้มคอยครับ
พี่ทวนครับปลากระพงยักษ์กับปลากระพงธรรมดามันต่างกันยังไง
ต่างกันกระพงยักษ์ปลากระพงยักษ์ปลากระพงมันใหญ่ครับตัวมันใหญ่
ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก
แล้วทำไมมันถึงใหญ่ขนาดนั้นพี่เพราะอะไร
เพราะเรามันเลี้ยงมันนานมันเลี้ยงมันนานครับ
เลี้ยงนานกี่ปีถึง100 ปีไหม
ไม่ถึงครับแค่2 ปีครับ
อ๋อไม่ถึง100 ปี2 ปีก็ตัวใหญ่สักกี่กิโล
บ่อนี้ใหญ่สุด10 โลครับ
โอ้โห10 กิโล
ใช่เหมือนผมบอกพี่เมื่อกี้ครับก่อนถึงฟังมันก็ย้อนกลับมาหา
เอาแล้ว
ตัวเราได้
ก่อนถึงฟังมันย้อนกลับมาแล้วชนตัวใครตัวมันแล้วทีนี้
ดึงเชียงอย่างนี้น้อง
พี่จุมมาเอากล้องไว้ก่อน โอ้ยเยอะ
มันเริ่มย้อนมาหาตัวแล้วครับระวังนะครับ
ชนวิ่งชนขาเลยไอ้แพทชนวิ่งชนตุ้งเลยที่ขากูสะเทือนเลยโอ้ย
มันมาแล้ว
เฮ้ย
มันอยู่เต็มเลยแล้วครับ
โอ้โหมันชนตุ้งเลย พี่อันตรายว่ะไอ้ต้นกูเอาไงเนี่ย กูยังอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ ยังมันวิ่งชนเลย
พอลากอวนมาจนถึงฝั่ง ทีมงานของขาวผ่องฟาร์ม ก็จะค่อยๆรวบอวนตอนปลากระพงยักษ์ให้มารวมกัน เพื่อง่ายต่อการจับ แต่การจับกลับไม่ง่าย เพราะด้วยขนาดตัวที่ใหญ่แรงเยอะ ก็เลยต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน นั่นก็คือถุงมือและหมวกกันน็อกนั่นเอง แต่ถ้าคุณคิดว่ากะอีกแค่จับปลามันจะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เชิญชมกันได้เลยครับ
จับหางก่อนแล้วยกใส่ตะกร้ามา โอ้ย ปลาดิ้นแรงมาก โอ้โหสะบัดหน้า นี่จับหาง แล้วประคอง
ประคองล้างครับ
ประคองล้าง แล้วโยนใส่
มันแรงมากครับ
โอ้มันแรงมากเลย
ใช่ เอาปลาไป
นี่ตัวนี้กี่โล
ตัวนี้6 โลครับ
โอ้ย
ลองตัวใหญ่ไหมครับ
ไหนตัวใหญ่
นี่ครับ
ใหญ่แค่ไหน
ประมาณ8 โลครับ
โอ้กิโลเนี่ย8 กิโล คุณควรถามหน่อย วันนี้จับมันกี่โล
วันนี้จับปลาประมาณ2 ตันครึ่งครับ
บ่อนี้2 ตันครึ่ง
โอ้ยระวังครับโดนนะครับ
แทงไปครับ
โอ้
เข้าเลือดเลย
เข้าแล้วครับ
นิดนึง
ปวดนิดนึง
หนังเหนียว
เป็นรู พี่จุ่มถ่ายตรงนี้ไว้หน่อยพี่
โอ้มันรูเลย
ปวด
ปวดนะ
แหละพี่
มีคิวไหมเผื่อถ่ายบินโดรน
ไม่ปวดนะ คือไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ขากูอะ ไม่รู้สึกเลยตอนนี้ขาชายหมดแล้วใช้โดนที่ประสาทด้วย ลืมละลืมป้องกันตัวคือต้องเอาขาจุ่มน้ำมาไว้ ผมเอาขาขึ้นบก ปลากระพงดิ้นปุ๊บมันก็แทงจึ๊กเลยถ้าอยู่ในน้ำไม่เป็นไร นี่คือบทเรียนที่เราต้องศึกษาไว้ ไปพี่ควรไปสบายแล้ว
โอ้ย
พี่ หลังจากที่จับจากบ่อขึ้นรถมาแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ขั้นตอนทำอะไรตรงนี้
คัดปลาครับ คัดไซ
ปลาคัดไซส์
ใช่ครับ
โดยการลงปุ๊บขึ้นตาชั่งก่อนเลย
ใช่ครับ
มันมีกี่กิโลยังไงบ้างเนี่ยมี 4-5 ถุงนะ
มีตั้งแต่8 7 6 5 4
4 กิโล5 กิโล6 กิโล7 กิโลและ
8
8 กิโลอันนี้ไปแล้ว7 โลไปแล้ว
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูปลา7 กิโลมันใหญ่แค่ไหน นี่วิธีจับต้องจับอย่างนี้ที่เขาบอกเพราะไอ้เงี้ยงตรงกลางเนี่ยมันอันตรายมาก
ใช่ครับ
จับหางให้แน่นนี่จับแบบนี้ครับ7 กิโล โอ้เชื่อไหมว่าครั้งแรกในชีวิตที่เห็นปลากระพงตัวใหญ่แบบนี้ถ้าอย่างนี้ไปแปะซ่านี่ทำไงเนี่ยไม่มีที่ใส่แล้วนี่ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ขั้นตอนเจาะเลือดทำปลาเอเคชิมิครับ
อิเคชิเมะ
ครับ
วิธีการก็จะมีเหล็กแหลมๆเหรอ
ใช่ครับแหลม
แทงที่ไหน
แทงตรงสมองมันครับ
ตรงสมองปลา
ใช่ครับ
เพื่อให้ปลานั้นเสียชีวิต
เร็ว
เร็ว
ใช่ครับ
ไม่เสียคุณภาพเนื้อปลา
ใช่ครับ
ปลาไม่เครียดอย่างนี้
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นศาสตร์ของทางญี่ปุ่นที่เขาทำกันมาเนิ่นนานแล้วได้ข่าวว่าที่นี่มีฟาร์มเดียวที่ทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมีที่เดียวที่นี่
นี่มันยังไงมันแตกต่างกันยังไงนี้
ตัวนี้ยังไม่ได้เจาะเลือดออกครับ
อิเคเจเมะ
ใช่ครับ
ยังไม่ทำ
ใช่ครับ
ตัวที่ทำเป็นไง
ตัวนี้ทำแล้วครับ
จริงว่ะ
ดูเงือกมันก็รู้แล้วครับ
สีคนละสีเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันดียังไงล่ะทีนี้
ตัวนี้เลือดมันออกจะหมดแล้ว
อ๋อสีเลยเป็นอย่างนี้
ใช่ครับตัวนี้เลือดยังไม่ออกครับ
ทำกับไม่ทำนะ
ใช่
ตัวนี้ทำแล้วตัวนี้ยังไม่ทำครับอิเคเจเมะ
เคชิมิ
การอิเคจิเมะถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ปลาจากไปอย่างสงบ และช่วยรักษาความสดของปลาอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งปลากระพงยักษ์ที่ผ่านขั้นตอนนี้ก็จะถูกล้างทำความสะอาด โปะน้ำแข็งเพื่อนำไปส่งยังโรงงาน เพื่อเข้าสู่กระบวนการแปรรูป จนสามารถนำไปขายได้ทั้งหมดทุกส่วนนั่นเองแหละครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่ประโยชน์นะครับเจ้าของขาวผ่องฟาร์มครับสวัสดีครับพี่ประโยชน์
สวัสดีครับพี่สมจิต
ตรงนี้ตอนที่เราเอาปลามาคัดแยกเสร็จปุ๊บนะคัดแยกเสร็จปุ๊บทุกอย่างมาถึงขั้นตอนนี้คืออะไร
เครื่องนี้คือเครื่องขอดเกล็ดปลา
เมื่อก่อนทำยังไงเมื่อก่อนถามหน่อย
เมื่อก่อนเราใช้น้ำฉีดขอดเกล็ดแบบทั่วๆไปแล้วก็มาใช้แรงดันน้ำฉีดซึ่งเราก็คิดว่าโอเคแล้วดีแล้วแต่พอเรามาศึกษาแล้วไอ้เครื่องตัวนี้ประสิทธิภาพจะดีกว่าใช้เวลาน้อยกว่าด้วยถ้าเป็นปลายักษ์
ครับ ครับ อ๋อ
3-5 โลเนี่ยใช้ประมาณ 35 ตัว
ใช้เวลากี่นาที
ใช้เวลาประมาณ 8 นาทีเท่านั้นเอง
นี่หยุดแล้วท่านผู้ชม
ขอดเกล็ดเสร็จแล้วเราก็จะมาดองน้ำแข็งไว้1 คืน
ทำไมต้องดองอะพี่
เรียกว่าการบ่ม
อ๋อ
เนื้อปลา จะทำให้เนื้อปลามันมีคุณภาพรสชาติที่ดีขึ้น
อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อตอนต้นพี่ปลากระพงของเราใช้ทุกส่วนจริงๆอย่างการขอดเกล็ดเนี้ยผมเจอผมก็ต้องทิ้ง
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยพี่จะเอาไปทำอะไร
อ๋อนี่เดี๋ยวเราก็เอาไปตากให้แห้ง
ฮะ
พอตากแห้งเสร็จแล้วเราก็ขายเป็นเศษซากเศษซากทุกตัวของโรงงานเนี่ยเราใช้การประมูล
ครับ ฮะ
คนจะมาซื้อต้องให้ราคาใครให้ราคาสูงเราก็ขายให้คนนั้นไป
ไปตากให้แห้งก่อนแล้วขายเขาเอาไปทำอะไรพี่
ใช่ ใช่ครับ บางคนก็บอกว่าน่าจะไปทำพวกคอลลาเจน
เนื้อปลาล่ะตรงนี้ไปไหนต่อ
เนื้อปลาเดี๋ยวเราไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราบ่มในถังเสร็จหนึ่งน้อยหนึ่งคืน 24 ชั่วโมง
บ่มห นึ่งคืน เสร็จปุ๊บก็เอาไปแล่
เอาไปแล่
ไปดูดีกว่าแล่ยังไง
ครับผม
มาถึงห้องนี้พี่ประโยชน์ทำไมมันหนาวอย่างเงี้ยพี่
อันนี้เป็นสเปคของโรงงานที่ว่าห้องแรกจะต้องอุณหภูมิต่ำๆหน่อยครับจะหนาวเย็น
อ๋อห้องแรกนี้มาถึงแล่ได้เลยไหมหรือต้องยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวเนี่ยลูกน้องจัดการแล่แล้วพี่ลองดูเนี่ยก้างไม่มีเนื้อติดเลย
โอ้โห
ครับ
นี่ถ้าใครดูสารคดีพวกปลาทูน่าพวกนี้เนาะปลาทะเลอะไรเงี้ยนี่แล่เหมือนกันเลยนะมีดเมื่อที่คมมากนะพี่
โหคมมากครับอันนี้ก็เขาเรียกแร่ fillet คือแร่เป็นซีกปลาก็จะมี2ซีกแล้วก็มาตัดแต่งตามออเดอร์ของลูกค้าต้องการนะครับบางคนก็ซื้อเป็นชิ้นเลยเป็นชิ้น
อืม ครับ อ๋อ
fillet คือชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่ๆเลย
หรือเป็นชิ้น portion ก็ขนาดตาม ลูกค้าต้องการ100 กรัม
อ่า
150 กรัม200 กรัมอะไรอย่างเงี้ยความสดของปลาเนี่ยถ้าเอาไปชิมสดๆเนื้อเอาจากหัวหวานเลยนะ
ครับ เนื้อออกหวานออกเด้งๆเลยนะ
พอหลังจากที่ใช่หลังจากบ่มมาแล้วเดี๋ยวจะมีซาซิมิให้พี่สมจิตได้ลองทานดูนะครับ
โอ้โหนี่คือการแล่สดๆท่านผู้ชมหลังจากแล่เอาเนื้อออกแล้วส่วนต่างๆของปลาล่ะไปไหนต่อ
อ๋อพวกหัวพวกก้างเดี๋ยวจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นคนจัดการนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
ใช้ได้ทุกส่วนเลย
ใช่ครับได้ทุกส่วน
ไปครับพี่ประโยชน์ครับ
ครับเชิญครับ
แล้วก็มาถึงห้องนี้พี่ประโยชน์ครับ
ครับผม
นี่ผมเห็นแล้วเขานี่เหลือแต่ข้างเหลือทั้งเครื่องในกระดูก คัดแยกอะไรบ้าง
อันนี้เป็นแค่หญ้าเศษซากนะครับก็มีส่วนหัวแล้วก็จะสับออกแยกออกมาซึ่งตรงนี้เราก็ไปแพ็กเกจขายได้เป็นหัวสับก็มีลูกค้าออเดอร์อยู่เป็นก้างเนี่ยก็มีออเดอร์นะครับบางคนก็ซื้อไปเป็นน้ำซุปทำน้ำซุปได้จริงๆมันมีเนื้ออยู่เยอะนะเราเคยทดลองขูดแล้วเนื้ออยู่ประมาณเกือบ
ครับ ครับ
2-3 ขีดเลยนะต้มน้ำซุปได้
ส่วนอื่นล่ะครับ
ส่วนอื่นนะอันนี้เป็นไขมันอันนี้คือไขมันปลา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อันนี้ละ อยู่ในส่วนท้องของมันแหละครับไขมันปลาอันนี้เราเอาไป
อ๋อ
เคี่ยว
อ่ะ
แล้วขายเป็นน้ำมันปลาอีกทีหนึ่งเราขายอยู่ถังหนึ่งก็ประมาณสัก หลายร้อยบาทอยู่นะอันนี้เป็นตับอันนี้เราขายเป็นเศษซากบางคนก็เอาไปกินแต่บางคนก็ไม่นิยมเราก็เคยขายเป็นเศษซากไป
ครับ
ส่วนอันนั้นมูลค่าจะสูงหน่อย
คือ
ถุงลม
นี่เหรอ
ใช่อันนี้แพงเพราะ1ตัวมี1ชิ้นเท่านั้นเองมันจะ
หนึ่งตัวหนึ่งชิ้น
ใช่มันถ้ายิ่งตัวน้ำหนักเยอะถุงลมมันจะ
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ตามตัว
อันนี้เขาจะเอาไปขูดแล้วไปตากเมนูก็คือทั่วไปก็คือเมนูกระเพาะปลา
ที่เรากินนะ
ใช่อันนี้แพงมากใช่ใช่
ก็คือตัวนี้เลย โอ้โหปลากระพงนี่เอง
ใช่
อันนี้ขายยังไง
อันนี้ก็ประมูลอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทต่อ1กิโล
ต่อ1 กิโลนะโอ้โห
ก็ถ้าไปตากแห้งก็ไอ้นี่ประมาณ5กิโลก็ได้ถุงลม
สัก
1กิโลเท่านั้นเอง
อ๋อโห
เพราะฉะนั้น
5 กิโลได้1 กิโล
1กิโลก็ประมาณ 10,000 บาทอย่างต่ำ
ครับ อย่างต่ำนะ
นะครับนะอย่างต่ำ
อันนี้อะไรอันนู้นนะ
อันนั้นคือกระเพาะปลาจริงๆกระเพาะอาหารเลยฮะ
กระเพาะอาหารเหรอ
กระเพาะอาหารปลา
1 ตัวก็มี1 อัน
1ชิ้นเท่านั้นเองไปเพิ่มเมนูลวกจิ้มผัดชาต้มยำเนื้อมันจะเด้งๆกรุบๆจริงอร่อยมากบางคนเขาชอบโดยเฉพาะ
จริงจริงเหรอ ผมไม่เคยกินเลยนะ
พวกนักดื่มเนี่ยจะชอบมากทุกส่วนของปลากระพง
ครับ
ไม่มีของเสียเลย
ครับ
เราสามารถขายได้ทุกส่วน
มีมูลค่าทั้งหมดเลย
มีมูลค่าทั้งหมดเลย
ตรงนี้ส่งขายได้เลยไหมพี่
ก็เดี๋ยวเราเอาอย่างส่วนชิ้นส่วนปลาทั่วๆไปเนี่ยเราจะไปเก็บในห้อง frozen อีกทีแต่เนื้อปลาเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเป็นที่เราต้องดูแลคุณภาพมากสุดเดี๋ยวเราห้องเข้าห้อง blast freezer เป็นแบบแข็งเร็ว
พี่ประโยชน์ครับห้องนี้ห้องอะไร
ห้อง blast freezer
โอ้โหอุณหภูมิเท่าไหร่
-30 องศาครับ
ในนี้มีอะไรเนื้ออะไรบ้าง
มีเนื้อปลาอย่างเดียวกับเนื้อกุ้งที่เราเป็นผลิตภัณฑ์ของฟาร์มเรา
ทำไมต้องเอามาลบอุณหภูมิ30 องศาเพราะอะไร
คือที่อุณหภูมิอย่างเงี้ยยิ่งปลามันแข็งเร็วเท่าไหร่เนื้อมันจะคงความสดได้มากเท่านั้นครับ
มีความสดมากเท่านั้น
ใช่ครับ
แช่ไว้นานไหม
2-3 ชั่วโมงก็เอาออกไปแล้วครับ
โอ้ตอนนี้อยู่2 นาทีหนาวมากเลย
ครับไปเถอะครับ
อ่ะนี่คือเนื้อปลาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้รีบทำให้เร็วนะอย่างนี้แช่ปุ๊บรีบออกเลย
2-3 ชั่วโมงก็แพ็คเลยฮะ
2-3 ชั่วโมงแพ็คต่อไปดูดีกว่าว่าแพ็คยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไปกันครับท่านผู้ชมโอ้ย หลังจากที่เราฟิตปลาไว้2 ชั่วโมง
ครับ
อุณหภูมิลบเท่าไหร่
-30 องศาครับผม
ดูฮะท่านผู้ชม
จะเย็นมากครับ
แข็งปักเลยอะ
ครับ
อ่ะอย่างนี้พอหลังจากที่เอาออกจากห้องฟิตแล้วทำไงต่อ
เราก็จะมาสุ่มเช็คน้ำหนักทุกชิ้นเลยฮะครับเพื่อให้ตรงตามออเดอร์ของลูกค้าที่ต้องการใส่ถุงแล้วก็ไป vacuum แล้วก็บรรจุกล่องรอขายเลยครับ
มันสดที่สดแค่ไหน
สดมากครับสดเหมือนกับปลาสดเพราะเรากระบวนการจัดการของเราดีตั้งแต่ต้น
สมมุติว่าแพ็คเสร็จแล้วส่งขายที่ไหนบ้าง
ในประเทศหลายแห่งนะฮะผู้ประกอบการเราเยอะมากจริงๆของเราเนี่ยขายในฟู้ดแลนด์ในโกลเด้นเพจแล้วก็ผู้ประกอบการหลายคนนะที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากเราส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ส่งออกไปที่ประเทศสิงคโปร์
เขานิยมปลาไทยเหรอพี่
เขาชอบมากเลยฮะเขาบอกปลาของเราคุณภาพเหนือกว่าทุกประเทศที่เขาเคยซื้อมา
ขายโลเท่าไหร่ตอนนี้
ผู้ประกอบการบ้านเราก็ประมาณกิโลละประมาณ500 บาทครับ
โอ้ย500 บาทนะท่านผู้ชมโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะไอ้ลบ30 องศาเนี่ยถ้าอะไรอ่อนๆเอาไปแช่ได้ไหมมันจะแข็งไหม
ไม่แน่ใจไม่เคยลอง
เราเห็นกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับที่เขาผ่องฟาร์มแห่งนี้ตรงหน้าเราตอนนี้เป็นเมนูแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องปลา
ปลาทั้งนั้นเลย
อะไรบ้างครับ
ปลานึ่งซีอิ๊วอันนี้เป็นปลาลวกจิ้ม
ปลากระพงลวกจิ้ม
อันนี้ก็ปลากระพงต้มยำแต่ไฮไลท์สุดคือปลากระพงซาซิมิ
ข้อดีของปลากระพงยักษ์ของพี่ประโยชน์คืออะไรพี่
เราเลี้ยงด้วยน้ำกร่อย
ครับ
นะครับแล้วก็ไซส์ที่เรามาใช้เนี่ยประมาณ3 กิโลเนื้อมันจะหนุบนุ่มแล้วก็ออกมีรสหวาน
ครับ
อูมามิของมันเลยที่สำคัญไม่คาวนะ
นุ่มหวานเจี๊ยบอันเดียวกับญี่ปุ่นเลยปกติผมกินปลาดิบน้อยมากแต่ปลากระพงไทยเยี่ยมครับอร่อยเลยครับพี่เห็นตัวใหญ่ๆไซส์6-7 โล8 โลเนี่ยมันมาอย่างนั้นตั้งแต่แรกมันรู้ว่ามาอย่างไง
เราเอาปลาตั้งแต่ประมาณ15 กรัมมาเลี้ยงก็ประมาณสัก 3-4 นิ้วมาเลี้ยงในบ่อก่อนใช้เวลาเลี้ยงประมาณ6 เดือนจะได้ไซส์ประมาณ1 กิโล
โอ้โห1 กิโล
แล้วเราก็จะคัดปลา1 กิโลมาเลี้ยงเป็นปลายักษ์อีก
ครับ
ใช้เวลาประมาณ10 เดือนจะได้3 โล
7-8 โลกี่ใช้กี่ปี
ถ้าตั้งแต่เล็กจนโตอาจจะ18 ถึง 20 เดือน
ร่วม2 ปีนะพี่นะ
ใช่2 ปี
แล้วไซส์โลหนึ่งนี่ก็ขายก็ได้
ปลากระพงขายได้ทุกไซส์ตั้งแต่3 ขีด4 ขีด5 ขีด7-8 ขีดที่เราเห็นตามร้านอาหารทั่วไปประมาณ 7-8 ขีดเท่านั้นเอง
ครับแล้วทำไมต้องมาเลี้ยงที่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงปลากระพงยักษ์มากที่สุดในประเทศไทยที่ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงเนี่ยเป็นแหล่งเพาะลูกปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในเรื่องของการเพาะเลี้ยงปลากระพง
ครับ
และฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ที่หนึ่งไม่หนาวจัดไม่แล้งจัดแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเพราะฉะนั้นพื้นที่ฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ที่เหมาะน้ำฉะเชิงเทราเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีน้ำกร่อยตรงนี้น้ำเค็มประมาณ8 เดือนเป็นน้ำจืด4 เดือนพอหน้าแล้งเนี่ยความเค็มจะขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ
น้ำทะเลหนุนขึ้นมา
ไม่เลยสภาพดินมันเค็มอยู่
อ๋อ ธรรมชาติเลย
ใช่ธรรมชาติเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นมีคุณสมบัติเป็นสมบัติดั้งเดิม ของธรรมชาติที่ให้กับคนฉะเชิงเทราที่อำเภอบางคล้าเขาเรียกปากน้ำโจโลเนี่ยโจโลแปลว่าปลากระพงนะ
เหรอ
ใช่ครับเป็นจุดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมายกพลขึ้นบกที่ฉะเชิงเทรา
โจโลคือปลากระพง
ใช่ครับ
นี่คือต้นกำเนิดของปลากระพงเลย
ใช่ครับ
ช่องทางการติดต่อช่องทางการขายพี่
อ๋อ
ยังไงบ้าง
ติดต่อทาง Facebook ของขาวผ่องฟาร์ม
ครับ
นะครับถ้าเป็นร้านโมเดิร์นเทรดก็มีในฟู้ดแลนด์
ครับ
ในโกลเด้นเพจ
อือฮึ
ถ้าเป็นในฉะเชิงเทราตาม ร้านหมูดีนะ หมูถูก
ครับ
ร้านลิน
ครับ
อะไรนี้ก็มีขายหมด
ติดต่อเข้ามาเลยนะฮะ
ได้ครับ
ทางเพจแล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ ของขาวผ่องฟาร์มครับวันนี้ขอบคุณพี่ประโยชน์มากๆนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับพี่
เห็นเนาะ
ไม่มีรายการไหนที่ให้บอกว่าให้ผมขายของเลยนะเนี่ย
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ด ๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
ข้างล่างเป็นดินนี่นะข้างบนยืนยิ้มกันเลยนะข้างบนนะยืนหัวเราะคิกคักคิกคักกัน โอ้โหคือปลามันแรงเยอะกันในน้ำเนาะลากไปฝั่งไหน ตรงไหน
ไหลตีนคืนบุญฟังก่อนครับ
อ๋อแล้วตีขึ้นฝั่งก่อนอ่ะไปดูการคัดไซส์ดีกว่าว่าเป็นยังไง และผมต้องไปไหนต่อผมอะ
ไปล้างแพก่อนก็ได้ครับ
ล้างแพก่อนนะ
ใช่ครับ